แมมแมมแมม
เฮ้ยโดนใบนะครับโดนใบนะครับรู้ไหมครับว่าด่าแม่โดนใบนะขายอาซาบิลติการครับขายอาซาบิลติการครับ 1,500พร้อมให้ VIP ครับ
อันนี้ป่ะครับ
พ่อมึงอะลั่นมาเลยครับลั่นมาเลยครับ
ตีแม่เมื่อไหร่ครับ
ตีแม่อะไรครับทะลึ่งครับอันนี้เลือนจัดเลยเอ้ยเจอตอตตี้เอ็มดี กูให้มันหุบแล้ว
ควายในร่างคน
ควายในร่างคนคนพ่อมึงนะ ไอ้เหี้ยเหมือนมึงทำเป็นอะมึงทำเป็นไหมอ่ะกูอยากเห็นมึงจริงๆเลยเนี่ย ไอคนที่โดมาเนี่ยสภาพมึงมีคอมหรือเปล่านะมึงมีแต่โทรศัพท์น่ะ ไอ้เหี้ย
ได้ไหมคิว
ได้แหละได้ชัวร์ได้ชัวร์ คนไหมครับ
นี่ใครไม่ต้องไปรับนะน้อง ทำต่อเลยน้อง
กดไหมครับเลยพี่
ที่มาลีอยากรู้ไหมครับเป็นเพราะอะไรลองยกสองนิ้วดูนั้นไงเหมือนควายเลย
เปิดใหม่เหรอน้อง
โอ้โหได้เดี๋ยวผมทำให้มา
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่งงเว้ยสรุปทำเสร็จยังเนี่ยพี่เปิดไมค์ครับใช่ไหมเอา
มีคนเข้ามาเนี่ย
เปิดแล้วเนี่ยไมค์ครับน่ะ
ลองอ่ะ
กดนี่ไหม มันมีลงภาพสวยด้วยไหมน้อง แล้วไงต่อครับ
สวยแล้วครับ
เอ็นเย็นไหมครับ
เนี่ยได้ละ หอมลั่นเลยนะพี่
ได้น้องได้ นี่
เอารอ
เฮ้ยพี่เอาเนี้ยเอาไอ้เซิร์ฟข้างบนออกอ่ะแล้วพี่อยากเล่นแต่เซิร์ฟเนี้ยให้มันขึ้นอยู่ข้างบนทำไงครับ
ได้ ไปมาพี่ไปมา
ปล่อยอยู่ครับปล่อยอยู่ ลบออกไปเลยครับ เย็นยังครับ
ได้ยังครับเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน love ครับได้ยังครับ
ได้แล้วได้แล้วชัวร์ได้ชัวร์ เอา
คำว่าโง่ในพจนานุกรมเกิดขึ้นมาจากมึงนี่เองไอ้โง่ตะ
แอร์เย็นแล้ว มาแล้วน้องไงต่อครับ
เซ็ตพี่
กดเซ็ต
กดเนี่ย เอากดก่อนแล้วกดตัว V ติ้ง
อุ้ย
search มาก่อนพี่ search มา
ครับ
เรื่องเหมยลี่เคลียร์หรือยังครับอันนี้อยากรู้
เสียงออก
ยังครับยังครับ
อันนี้ตั้งปุ่มพี่
ปุ่มเหรอ
ปุ่มอะไรก็ได้ครับเปิดไมค์อ่ะ
เวลา GTA เขาเล่นเขาเปิดไมค์กดตัวอะไรกัน
สวัสดีครับ
ตัว
ใครเปิดไมค์ได้ไหม
ตัวเอ็นไง
อ๋อตัว N แล้วกดยังไงต่อน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย อันนี้ปรับเสียง
ประมาณไหน
ดีครับพี่ชาย
แล้วแต่พี่แล้วแต่ลองปรับ
ไอ้มืออย่านิ่งดิ อันนี้คืออะไรครับ
มีเสียงพี่ไม่ต้องปรับ
อ้าวแล้วเราไปปรับทำไมอ่ะ
อ้าวผมไม่ได้ปรับพี่ปรับ
เอาประมาณเอ้ย อยู่เฉยๆเมาส์อ่ะ อันนี้แล้วกดยังไงต่อน้อง
กด ESC พี่
ในการ search
พี่ลองกด
โลครับโลครับ โลครับโลครับโลครับได้ยินไหม
ใน Minecraft มี skin เจ๊
มันต้องมีคนที่นี่เหมือนกัน
เอ้ยมันเป็นทำไมกดตัว N ค้างไม่ได้หรอ มันต้องกดค้างป่ะหรือไม่ต้อง เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนดูซ้ายมือล่างกูเดี๋ยมันดุบดับดุบดับอะฮัลโหลครับ เนี่ยแล้วก็ปิดลำโพงเว้ย ดูดิฮัลโหลครับเนี่ย
เต็มบบเลย
เอ้ยดูดิ
ไอบางคนที่ไม่พูดนี่มัน
ฮัลโหลครับไอ้เกียตา
น่ะฮัลโหลได้ยินพี่ฮัลโหลได้ยินพี่ไหมเนี่ยมันไม่ไมค์มันขึ้นอย่างเงี้ยเวลาพี่กดแล้วฮัลโหลครับฮัลโหลครับแล้วไมค์มันตัดเองอะฮัลโหลฮัลโหล โหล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 ได้ยินเสียงพี่ป่ะ
ได้ยินครับได้ยินครับพี่
เนี่ยเห็นป่ะพอผมกดเอ็นค้างอะมันก็
สวัส
ดีครับ
อะไรนะน้อง เองให้พี่กดเลยนะเสียงมันดังไงนั่นน่ะ
ตัว Z ตัว Z
ตัว Z กดละ
เอ้ยวีบอกว่าตัว V ตัว V
อ่ะ เอานี่ออกมา setting อ่ะ อันไหนมากดเลยจิ้มเลย
ผมดู setting ผมก่อน
กูเห็นแต่มึงเห็นเฮ้ยทำไมพี่ได้ยินเสียงตัวเองอ่ะ
ลองพูดลองพูด
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน่ะไม่ปิดเว้ยน้องไม่ปิดเว้ยพอกดตัว N ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มั่วแล้วพี่เดี๋ยวผมเอง
โลโลโลไม่ได้มั่วมึงกดตัว N ดูดิ
เอางี้ถ้าไม่รู้เรื่องต้องเป็นช่างตั้มแล้วล่ะคนเดียวที่ทำได้ทุกอย่าง
ฮัลโหลดิ
สวัสดีครับนะ
เนี่ยฮัลโหล
พี่ชายเลิฟ
ฮัลโหลครับโลโลโลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เว้ยมันตีกันอ่ะปิดเปิดพี่กด N ค้างอ่ะเวลาพูดมันต้องกดตัวนั้นค้างใช่ไหมตัว N อ่ะสวัสดีครับ
ลองย้ายปุ่มดิลองย้ายปุ่มลองย้ายปุ่มลองย้ายปุ่มดู
เนี่ย
ของกูกดเมาส์ macro อ่ะ
น้องน้องน้อง
อันหนึ่งนะ
น้อง
ครับผม
แก้เลยแก้เลยครับน้องแก้เลย
ให้ช่างตั้มมาแก้ไหม
คนดูเขาบอกกดทีเดียวเปล่า
เราช่างตั้มมาแก้หน่อยดิ
มันต้องกดมันกดทีเดียวไม่ได้เอาน้องออกไหมอ่ะน้องออกไหมอ่ะครับ
ไม่หลุด
ให้ช่างตั้มแก้ไหม
มานานแล้ว
ปีกกล้าขาแข็งดิ
สนี้ตอนนี้จะเสนอเงือกมาเอาหน้าดิ
อะไรผมเพิ่งมาพี่กิงเขาเพิ่งโทรมาหาผม
เนี่ยพี่กดตัว Z ค้างอ่ะ
Z เหรอ
ตัว Z ตัว Z
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ไอ้พวกนี้ไม่ได้ลง mod อ่ะ
โง่ไงลงไม่เป็นในพวกเฮียเนี่ย
อุ้ย
โหลครับโหลครับได้ยินผมไหมครับมีใครได้ยินผมไหมครับ
สุพัฒน์ไปไหนครับสุกร
ฮัลโหลได้ยินเสียงพี่ปะ
ได้ยิน
เดี๋ยวโอเคน้องใจมากไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่เห็นเลยอะ
น้องไปเลยน้องไม่มีอะไรแล้วใจมากครับ
ขอไปคุยหน้าบ้าน
ครับผมจุ๊บๆครับ
มาได้แล้วหมดประโยชน์แล้วมันอะ
แม่งเปิด stream ไม่ไอ้เหี้ยนึกว่าเปิด stream ไม่แม่งไม่ได้เปิด
อ๋อพี่อ๋อนี่ไงเมื่อกี้ถูกปะ
เฮ้ยโดนใบนะครับโดนใบนะครับรู้ไหมครับว่าด่าแม่โดนใบนะอ่านมาไหมครับ ขายอาสวิรติการครับขายอาสวิรติการครับขายบัวครับขายบัว 1,500พร้อมให้ VIP ครับมีใครสนใจไหมครับ 1,500พร้อมให้ VIP ขอบคุณมากน้องไอ้คนชื่อคิวมันเก่งจังวะมันทำเป็นด้วยว่ะเพื่อนเก่งไหวตั้มอีก
ใช่
ที่เหลือไม่ต้องไอ้ตั้มละไอ้ที่นี่เวลาจะทำอะไรก็หลังโกปุ๊บพี่ผมขอชุดหนึ่งดีแก้นี้ให้หน้า stream นู่นนี่นั่นฮัลโหลครับ
ไอ้ตา
ฮัลโหลครับขายไอ้ฮัลโหลครับขาย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ขายยศครับขาย VIP ครับขาย VIP เฮ้อพ่อมึงเนี่ย5ครับ 1,500 1,500ครับ 1,500ลั่นเลยครับลั่นเลย
มึงก็ก้มหัวดิครับแม่แม่มเท่าไหร่
ถามพ่อมึงดูอ่ะแม่แม่มแล้วอะไรอ่ะ
ต้านอนเถอะนะกูเป็นห่วงดึกแล้วต้า
ได้ครับ ฮัลโหลครับขายของครับมีใครเอาไหมครับ
พร้อมลั่นครับพร้อมลั่น
เฮ้ยเสียงใครค้างอ่ะ เสียงเหมือนแม่ใครค้างเลยอ่ะเวลาตอนโดนอ่ะ อีแม่มพ่อ
เหี้ยอันนี้ไม่ติดบบจริงป่ะ
โทรศัพท์เปิดไมค์ได้ไหมครับมีคนฝากถาม
ไม่รู้ว่ามันต้องโหลดอยู่ดีอ่ะอย่าเลยวุ่นวาย
ฮัลโหลครับฮัลโหลมีใครสนใจไหมครับขายวัวครับตัวละ100
สนใจครับสนใจครับสนใจครับ
อันนี้เออป่ะครับ
พ่อมึงอะลั่นมาเลยครับลั่นมาเลยครับ
พี่ตาผมมี100ผมได้กี่ตัว
ได้เป็นคู่ครับ100ได้2ตัวไปเพาะเองครับ พร้อมให้ VIP ครับ
ทำไมครับ
คือไม่ครับคือในภาพที่ VIP ที่จะไปให้ครับมันไม่มีวัวไม่มีไก่ไม่มีอะไรเลยครับ
แล้วไปทำยี่อะไรอ่ะ
อ๋อไปหาพ่อมึงมั้งไอสัตว์
ฮัลโหลพี่ตาอยากได้ VIP กี่บาทครับ
1,500ครับ ลั่นมาพร้อมแอดเฟซครับ มีคนสนใจไหมครับ อยากวอว่ะอยากวอว่ะอยากตีเตียงมีใครเจอกูได้นะ
พี่ตาครับขอใช้โปรเซิร์ฟด้วยครับ
โปรพ่อมึงอะไปโปรกับพ่อมึงอะ อะไรครับเขาบอกอีก3 วันครับเขาถึงจะเปิดตีเตียงให้ครับ อีก3 วันครับ
เปิดตีแม่เมื่อไหร่ครับ
ตีแม่อะไรครับทะลึ่งครับไอ้นี่เลือนจัดเลยเฮ้ยกูเจอตอตตี้เอ็มดี เฮ้ยกูเจอตอตตี้เอ็มดี อุ้ย เพื่อนกูเจอตอตตี้เอ็มดี
พี่ตาเล่นโปรเป็นไรไหม
ใช่เหรอ
เออ เพื่อนมีคนเอ้ยกูเจอวันพุธแมนว่ะ เนี่ย เจอพวกวังพันแมนโอ้โหคนมาเยอะจังวะ ว่ามันจะถึง1,000 คนไหมเนี่ย
มัน limit เนี่ย
มี500อ่ะพี่
500ไว้ก่อนเลยครับ
พี่ตาผมแต่งตัวเทพป่ะพี่
เท่เท่เท่ครับ คนไหนครับคนไหนสนใจ VIP ครับเฮ้ยกูเจอสติเอ็มดี
ไหนวะ
เนี่ย
ใจ VIP ครับสนใจ VIP ครับ
สติเอ็มดี โอ้เพื่อน เฮ้ย เพื่อนดูดิ เพื่อน
เปิดเฮียอะไรอ่ะ
มันลั่นเนี่ย เบนมันออกไปดีเนี่ยเตะมันออกเซิร์ฟดิเนี่ย
มึงชอบมันอะชอบมันอะชอบมันอะชอบอยากแมนแต่ตัวเองชอบมันอะ
อะไรเนี่ย
เฮียเต็มบบที่หาย
พี่แมนตกใจแล้วเนี่ย
ตกใจพ่อมึงอะทะลึ่งเฮ้ยกูเจอคริสเตียโน่เฮ้ยเจอโรนัลโด
เยี่ยม
หรือว่าไอโชว์สปีดวะเนี่ย โอ้ย
น่าจะเป็นสตินะพี่
มันคือตัวอะไรอ่ะมาดิตามกูไม่ได้ดิโง่คนโง่เท่านั้นอ่ะที่ขึ้นไม่เป็นอ่ะ เอาดิใครขึ้นมาหากูได้อ่ะ ไหนคนไหนเข้าดิสมาอ้าวมีแต่พวกโง่ขึ้นไม่เป็นไอ้เหี้ยดูเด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 เดี๋ยวก็ตก เฮ้ย อ้าวไอ้ที่นี่ปาดหน้ากู โอ้ยเฮียถ้ากูมีมาทีนิดหน่อยนะได้ละ ฮัลโหลน้องสนใจสมาชิกไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะลั่นมาเลยครับ1,100ครับ1,500ครับ1,500
20ได้ไหม
เฮ้ยมันมาหลอกกูเนี่ย
หน้า stream เลยใช่ป่ะพี่
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวให้บล็อก100คูณ100ครับแต่ว่าโดนรีนะอีก3วันโดนรีนะแต่ว่าเปิดจริงเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันครับ
พี่ตั้งโอนแล้วไม่ขึ้นอ่ะ
20ได้ไหมครับ20ได้ไหม
ขึ้นครับ
โอนแล้วครับไม่ขึ้น
พี่ต้าครับช่วยผม
ไหนครับไม่มีนะครับ
ผมโดนลุงคนหนึ่งบิดเงินจำนวน10,000 บาท
ลุงอะไรครับ
ชื่อลุงเศรษฐาทวีสิน
เซิร์ฟพี่อะไรรอคิว
พี่ไม่รู้จักกันเลย รอคิวดิครับเอามึงรอไม่ได้มึงก็ไม่ต้องรอมึงเป็นเฮียอะไรดิ
เออ
มึงก็เติมว่ะเติมแบบรัดคิวอ่ะเหมือนพ่อยอ่ะ เออเพื่อนจะคิวมานานจริงนะตลอดอยู่เนี่ย
อะไรนะ
มันเขามันบ่นเรื่องรอคิวนานทำไง
ทำอะไรไม่ได้รอคิวอยู่อะ แต่ว่าตอนเซิร์ฟเปิดมันจะเยอะกว่านี้ไงเซิร์ฟอ่ะอันนี้มันแค่ closed beta มันก็ต้องมีปัญหาธรรมดา
กลับไปหน้าล็อบบี้ดีกว่า พี่เพื่อนไปหน้าล็อบบี้ทำยังไงอะครับพิมพ์ว่าอะไรอะเพื่อน
ล็อบบี้ ต้องเข้าไปเซิร์ฟก่อนต้องเข้าไปเซิร์ฟก่อน
กูรู้แล้วนี่มาแล้ว ฮัลโหลครับรับ1,500ครับรับ1,500มีคนสนใจไหมครับ
ค่าตัวแม่พี่ป่ะครับ
แม่มึงพ่อมึงเอ้ยโดนใบนะน่ะน้องรู้ไหมน่ะมัน toxic ไม่ได้นะมันเสียลิขสิทธิ์เกมนะเอ้ยมันเสียเกมนะก็ toxic อ่ะ
พูดไปเรื่อยเฮีย
ฮัลโหลครับขายยศ VIP ครับ ได้100บล็อกมีใครสนใจไหมครับ
ขายกี่บาทครับ
1,500ครับ1,500
500ไม่ได้เหรอพี่
ไหมครับแข่งกันไต่ไหมแข่งกันไต่ไหม
500ไม่ได้เหรอพี่500อ่ะผมลั่นเลยพี่
500ไม่ได้ครับ500ไม่ได้ครับ เฮ้ยน้องมาเต็มทุกคนเฮ้ยเจอมินเนี่ยนเจอมินเนี่ยน
ว่ายเลยพี่ว่ายเลย
เจออะไรนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เจอมินเนี่ยนด้วย
ตัวต้นนะครับเจอตัวต้น ไต่มาดิครับไต่มาดิมาลีมาลี
ฮัลโหลครับต๊อตติ SMD หาเดิมพันเพชรครับ
เก่งจริง
เฮ้ยเจตตี้เจตตี้
ขอเงินในแฟมหน่อยพี่ขอเงินในแฟมหน่อยพี่
ฮัลโหลครับหาเดิมพันเพชร3เม็ดครับ
เอาครับเอาเพชร3เม็ดได้ครับได้ครับ คนไหนครับรับเดิมพันเพชร3เม็ดตีหน้าล็อบบี้ไหมครับ
นี่ครับนี่ครับต๊อตติ SMD ครับต๊อตติ
มาเฮ้ยน้องน้องอย่าออกมานะกูขอเองกูขอเองนะมากูขอมานะกูขอกันมานะ
เดิมพันเพชร3เม็ดนะ
ได้ครับได้ครับมาเลยครับ
มันมีเดิมพัน OC ไหมพี่เนี่ย
ไอ้หนีไปก่อนพี่ขอกับมันก่อนพี่ขอกับมันก่อนเฮ้ยพี่ขอกับมันก่อนดีเฮ้ยพี่บอกพี่ขอก่อนเอา โอ้ย ถอดชุดเกราะก่อนไอ้เหี้ยมันล่ำเลยว่ะ ฮัลโหลครับหาเดิมพันเพชร3 เม็ดครับหากลางครับหากลางเดิมพันเพชร3 เม็ด ฮัลโหลครับ เพื่อนมันปิดมันโดนปิดไมค์ทำยังไงอะเพื่อนครับ
ไม่รู้อะ
หาเดิมพันเพชร3 เม็ดครับ
มาดิครับมาดิ
คนไหนครับคนไหนครับ
อยากโดนห้อยโคราชเหรอครับอยากโดนห้อยโคราช
มาดิครับรอลั่นอยู่รอลั่นอยู่
ไอ้ห้อยโคราชครับ
ใช่หมู14หรือเปล่าใช่หมู14หรือเปล่า
พี่ไปอยู่ซอย3ไหมพี่ซอย3อ่ะพี่ให้ผมไปหาให้พี่ซอย3อ่ะ
ก็เด็กช่างเลยพี่
อยู่แถวโคกเพชรนะพี่แถวตลาดนะพี่ผมไปหาพี่ได้ไหมนะพี่
ไปก่อน
ไอสัตว์กูถามมึงจะหนีไหมเฮีย
พี่ตาไม่ลงมอดภาพสวยแล้วลงไงวะเพื่อนรู้ปะ
ไม่รู้เขาบอกว่าภาพหนัง
แต่ว่ามันจะสวยแบบสวยเลยนะ
เดี๋ยวกูให้ดูเอาไหม เดี๋ยวกูให้ดูว่าภาพ
บอกให้อีหาแก้วลงให้
นี่มันจะเป็นภาพอย่างนี้ นี่เพื่อนถ้าลงมันจะเป็นอย่างนี้
ไหนวะดีเลย
นี่กูเปิดเดี๋ยวกูส่งให้มึงดูเนี่ยแล้วมึงดูน้ำนะ
เหลือคนเหลือนะ
เนี่ยถ้ามึงลงภาพมันจะเป็นอย่างนี้ ภาพมึงดูภาพดิยังสวยอะแล้วแบบน่าดูจัดเลย
มาว่ะ
ฮัลโหลครับหาลูกแก๊งครับ1,500พร้อมลั่น
มี500พี่
สวยจังวะ
100เป็นค่าไข่
ได้ไปหาลงกับเพื่อน
ลงไม่เป็น
ไอ้ตั้มไงมันเคยลงอยู่
มึงดูน้ำดิเพื่อนเห็นน้ำยังแม่งยัง
สวยเหมือน GTA เลย
ครับมีเรื่องปรึกษาครับ
เรื่องอะไรครับน้อง
เวลาผมสร้างบ้านเนี่ยผมชอบแบบน้ำลายย้อยพี่
อ๋อให้แม่มึงซื้อคารามายมาทาให้อ่ะหายย้อยแน่นอนครับ
ไปเริ่มจะเล่นแม่ง
ทำไมพ่อ มึงจะเอาบ้ากูจะเอามึงจะเอาไปสัตว์
อ้วนพุงพุยไอ้อ้วนพุงพุย
หาเล่นซ่อนแอบกับพวกมันเนี่ย เฮ้ยกูเจอชิคเก้น เพื่อนกูเจอชิคเก้นไก่
ไหนวะชิคเก้นไก่
เนี่ยวิ่งตามกูอยู่เนี่ย หัวไก่ เพื่อนเรามีตีเตียงไหมเขาถาม
เปิดตอนเปิด
หาตีเตียงเดิมพันครับตีเตียงเดิมพัน OC ครับตีเตียงเดิมพัน OC หาตีเตียงเดิมพัน OC ครับ44ครับ
มา
หา44ตีเตียงเดิมพันครับ ขอไม่โกงนะครับ มึงตีเป็นนะมึงตีกันเป็นนะตีเตียงอ่ะสภาพ
แอดมินทำอะไรอยู่วะแอดมินโหลไอ้เหี้ยแอดมินทำอะไรวะ
แอดมินมึงแบน
จริงจริงไอ้ไม่ทำอะไรอยู่เนี่ย
แอดมินไม่ทำงานเลยไม่เอาแต่เงินเดือน
พี่มาลีไปไหน พี่มาลีไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเสียงสาวเฮ้ยเสียงหญิงเสียงหญิง
เสียงใครตัดแปลงวะ
เฮ้ยเสียงใครอะครับ
พี่มาลีไปไหนอ่ะพี่มาลีอยู่ไหน
โง่ที่ไหนแม่งขายวัวตัวละ1,500วะ
พี่มาลี
ไอโตไอโต
ไอ้โง่แม่งขายวัวตัวละ1,500
เสียโอเสียโอ
เดี๋ยวพี่มาลีมีผู้หญิงด้วย
ไหนผู้หญิงคนไหนครับผู้หญิงคนไหนอะไปบ้านพี่ไหมไปบ้านพี่ไหม
ไอ้แม่งขายวัวตัว
ไปเรือนจังวะไอ้เหี้ย เอามึงเหรอคุย
มันว่ะ
หาร้านห้อยโคราชครับหาร้านห้อย
ปิดเสียงได้มันมีระบบปิดเปิดได้ไงมันเลยดีอย่างหนึ่งแบบไม่ได้ยินก็มีสาวด้วยว่ะเอาสาวไปบ้านไหมผมให้เขาไปบ้านได้ไหมคนดู มีระบบแต่งงานด้วยนะ มีระบบแต่งงานด้วย มีระบบแต่งงานด้วย แล้วเพื่อนผมไปไหนเนี่ย โอ้มันไปไหนอีกวะ
หาเพื่อน
ไปไหน
ไปนี่ไปคุยข้างบนเฉย
ไว้มึงไม่ปิดหูนะไม่ได้คุยนะ
ไม่เดี๋ยวดูในดิสดิอยู่คุยในดิส
อ๋อมีระบบแต่งงานไหมเออตีเตียงมาไหมเพื่อนมีตีเตียงไหม
มีตีเตียงมี เตียงมี
แล้วมันเดิมพันได้ไหมข้างเงินนอกอะตีเตียงอะ
จะให้ทำแบบสร้างห้องด้วยไหมล่ะ
เออดีแบบหาเดิมพันอะ
ได้สร้างห้องอะได้
ได้
ลองไปถามดู
มาดี ดีนะเวลาตีเตียงไปตีกับพวกโง่ๆอ่ะแล้วมีกูตีกูมีแต่ตีเตียงเก่งๆอ่ะ ร้องอ่ะร้องทุกลายอ่ะ เดิมพันอ่ะไอ้พวกตีเตียงอ่ะผมศึกษามาหมดแล้ว แต่ตอนเนี้ยผมจะไปนี่เฮ้ยเจอเด็กเกรียนไทยทั้งสามว่ะ เจอทหารว่ะ <laughs> หาสร้างต่อดีกว่า มันมีท่า18บวกด้วยเหรอครับ เดี๋ยวผมทับกลับบ้านดีกว่า